ค่ะ
โครงการน้ำโครงการรถไฟฟ้าโครงการข้าวนะ ด่าหน้ามาตอบมาโต้กันเลยมีอะไรก็อย่างเงี้ย
อืม
ประชาชนเขาก็ไม่ใช่ว่าไอ้คนไม่ได้ทำสมมติณัฐวุฒิรัฐมนตรีช่วยเกษตร ไม่ได้ดูแลเรื่องข้าวเรื่องอะไรสักแมวก็เลย
รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
มาจัดจะได้โชว์หวยโชว์สวยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
คือบางทีมันต้องเอาคู่มวยเนี่ยมาตั้งให้มันดี
อืม
ใช่ไหมอภิสิทธิ์ออกมา ใครควรจะมาตอบมาโต้ มันต้องจัดทีมนี้เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกันในสภาผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์นายกอะไรคล้ายๆเงี้ย
อ่า
องครักษ์พิทักษ์แล้วอ๋อพอน้องหญิงขึ้นปุ๊บนะแล้วก็คุณรังสีมาขึ้นปุ๊บนะเราอย่าปล่อยอย่าจ่าประสิทธิ์ มันต้องเอาคู่มวยที่มันดูงามหน่อยเอาสสทัศนีลุยอะไรเงี้ยคล้ายๆหรือว่าไอ้น้องอะไรนะสสเชียงราย
อืม
น้องยิ้ม
น้องยิ้มตัวเล็กๆอ่ะมันก็วันนี้ก็ ผมคิดว่าถ้าคนหน้าใหม่ๆสดๆมีการรู้มีการศึกษาภูมิปัญญาทางพื้นฐานชีวิตครอบครัวดีๆเนี่ยนะอย่างเหมือนที่เคยชื่อเนี่ย ผมคิดว่าคนเหล่านี้มัน เขาคนที่คือแสดงเหมือนเป็นผู้ดีแต่บางทีเขาก็มาจากแค่เบสิกชีวิตค่อนข้างจะมีปมด้อย
อืม ค่ะ
มาเจอของจริงเข้าไปเขาก็หงะเหมือนกันนะ
อืม <laughs> หมายถึงแฟนพี่หมูเหรอคะ
ฝากหน่อยนะครับ
ฝากดูแลแฟน
ฝากในสภา
ในเมื่อเรื่องร้อนๆแล้วก็แรงๆพี่หมูบอกว่าเก็บไว้พูดในวันพรุ่งนี้วันนี้ถามสสในเรื่องของข้าวดีกว่าค่ะที่มันเป็นประเด็นมายาวนานพอสมควรที่หลายคนเองก็รอคำตอบและการอธิบายจากรัฐบาลทีนี้ถามในมุมมองการสะท้อนที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชนกับโครงการรับจำนำข้าวชาวเชียงใหม่หรือภาคเหนือเองมีการตอบรับหรือว่าปฏิเสธกับโครงการนี้ไหมคะ
ต้องเรียนนะคะว่าคนเชียงใหม่ถึงไม่ การโครงการรับจำนำข้าวนะคะก็ไม่ได้เข้าโครงการมากนะคะเพราะว่าพื้นที่เกษตรเรื่องการปลูกข้าวค่อนข้างน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศได้รับผลประโยชน์นะคะ
อืม อืม
ซึ่งโครงการจำนำข้าวเป็นนโยบายที่ดีนะรัฐบาลต้องทำต่อนะแต่เราจะต้องปิดรอยรั่วให้ได้นะคะปิดรอยรั่วที่ให้ได้นะคะเพราะว่าทำให้ชาวนาได้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อยากให้ประชาธิปัตย์คือเล่นอะไรก็ให้มันอยู่ในกรอบบ้างคืนนี้เล่นเข้าเล่นเข้ามันจะทำลายความเชื่อมั่นระดับประเทศแล้วนะคะอยากให้คำนึงนิดนึงนะคะว่าเราอยู่ในกรอบเราแต่อย่าสร้างความเสียหายให้ถึงระดับประเทศเลยนะ
อืม ขยายวงกว้างไปเยอะเกินพี่หมูจนบางทีอย่างที่บอกว่าข่าวเรื่องของการที่ต่างชาติมาซื้อข้าวไม่ใช่ไทยที่เขาพิจารณาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าความเชื่อมั่นคนในประเทศเองก็เริ่มแบบเอ๊ะ
อืม อืม
ใช่
ข้าวกินได้ไหมอะไรได้ไหม
ใช่ค่ะ
คือเป็นความโหดร้ายนะ
<laughs> ค่ะ
ผมว่าเป็นความโหดร้ายเรื่องนี้ต้องท่านถามท่านสส
คือคนพอพูดทุกวันนะคะคนฟังมันก็เข้าไปแล้วเราก็เกิดความกลัวนะคะ
อืม อืม
ก็อยากยืนยันยังยืนยันนะคะว่าเราก็ทุกคนเราทานข้าวยังไม่มีใครเป็นอะไรยังไม่มีข่าวใครเป็นอะไรกับข้าวนะคะก็อยากให้ประชาธิปัตย์ก็อย่างที่เรียนตามต้นนะคะคือลดเรื่องนี้เถอะโดยเฉพาะว่าข้าวมีสารพิษอะไรเนี่ยค่ะ
อืม อืม
จนต้องเดือดร้อนถึงเบื้องสูงได้ออกมาแก้ไขสถานการณ์ให้กับประเทศแล้วนะคะ
อืม
เราช่วยกันนะคะว่าข้าวนี้ก็คือชาวนา
อืม
ของประเทศเราเป็นคนผลิตนะคะอย่าทำลายรายได้ที่มาจากคนส่วนใหญ่ของคนที่ลำบากคนที่ผลิตข้าวให้เรากินเลยค่ะ
อืม
นึกถึงบุญคุณเขาบ้างเราทุกวันนี้เราโตขึ้นมาได้เพราะเราได้กินข้าวของเขานะคะ
อืมนะ
นี่น้องหญิงเสริมหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้2 วันเนี่ยนะไปดูพวกพี่บลูสกาย พี่ผม <laughs> 3-4 คนเขาจะบอกว่าสสเชียงใหม่ตอแหลแกก็ดูเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
ก็เชียงใหม่ก็ส่วนมากเขาไม่ได้กินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวว่าไปนู่นนี่
เอ้า
มันไปเรื่อยๆนะ
แต่ข้าวเหนียวก็เข้าร่วมโครงการนะคะ
ก็ไม่รู้เขาอะไรเนี้ยมันจะพูดไอ้พวกไอ้ชนเขื่อนชนตึกอะไรนี่แหละมันก็จะแล้วมันชอบใช้คำพูดเนี่ยนะตอแหลแปลว่าอะไรนะท่านหญิงที่เขาแปล
น่ารัก
น่ารัก น่ารัก
เป็นคำบัญญัติของคุณรังสีมา
ได้เลยน่ารัก นี่ผมเป็นห่วงท่านสสกุ้งอะ ได้ดิพวกคุณอย่างนู้นอย่างงี้ใช่ไหม พวกคุณกินข้าวเหนียวเนี่ย
เป็นจริงๆคนเชียงใหม่ที่กินข้าวเจ้าข้าวสารเจ้าอะไรอย่างนี้ที่เขาเอามาทำหุงก็มีเยอะเหมือนกันทีนี้คิดว่าในส่วนของรัฐบาลเองเรื่องของการฝ่าวิกฤตการทำลายชื่อเสียงหรือว่าดิสเครดิตแบบนี้ เรื่องของการออกมาให้ข้อมูลนี้พอหรือยังคะหรือว่าต้องทำอะไรที่มันน่าจะ action มากกว่านี้หรือเปล่า
ค่ะก็คือในส่วนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะก็น่าจะมีการชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบมากกว่านี้นะคะและมีการประชาสัมพันธ์เพราะประชาธิปัตย์เขาใช้วิธีพูดทุกวันนะคะอย่างว่านะคะเราจำตอนสนธิได้ไหมคะ เราปล่อยเขาพูดทุกวันทุกวันไปโดยไม่แก้ไขมันจะเกิดสถานการณ์
อืม
19 กันยาขึ้นมาได้นะคะแต่ตอนนี้เรามีประสบการณ์แล้วถ้ารัฐบาลนะคะโดยเฉพาะเจ้ากระทรวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาชี้แจงออกมาทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะฉันคิดว่ามันน่าจะพอแก้ไขสถานการณ์นี้ได้นะคะแล้วก็ทำให้โครงการนี้สามารถดำเนินต่อไปได้ค่ะ
อืม ค่ะเสียงสะท้อนจากชาวบ้านเวลาลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะกับการที่พรรคประชาธิปัตย์เขาออกมาโจมตีข่าวเน่าบ้างมีการโกงกินบ้างมีการทุจริตทุกขั้นตอนบ้างมีคำถามมายังท่านสสบ้างไหมคะถึงโครงการนี้
คือต้องเมื่อกี้กราบเรียนนะคะว่าพื้นที่พวกนี้เป็นพื้นที่ของ ในเมืองก็
อืม
จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ที่ลงพื้นที่สะท้อนกลับมากลับเป็นเรื่องนี้ค่ะที่เรากำลังจะทำกันวันที่ 7เนี่ยค่ะว่า
อืม
เมื่อเพราะว่าทุกครั้งก็ลงพื้นที่ก็จะโดนถามเรื่องทำไมไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่กล้ากันเลยเหรอ
อืม
และนิรโทษล่ะเมื่อไหร่จะทำนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะจะเจอสองประเด็นนี้สองประเด็นนี้มากกว่าประเด็นที่เรื่องงบประมาณอีกค่ะโดยเฉพาะประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญชาวบ้านฝากถามมามากจริงๆเลยนะคะว่าในเมื่อเป็นนโยบายของพรรคแล้วเมื่อไหร่จะทำกันสักที
อืม อืม
แล้วเรื่องการที่เราไม่โหวตวาระ3เนี่ยค่ะมีเสียงตำหนิมามากจริงๆนะคะว่าชาวบ้านถามว่าทำไมไม่โหวตเข้าไป
อืม
อำนาจเป็นของเราแล้วทำไมเราไปให้อำนาจอื่นเข้ามาล้ำเส้นอำนาจของเราได้
แน่นอนอันนี้เป็นเสียงหนึ่งที่สะท้อนหลายฝ่ายหรือว่าสสหลายท่านก็พูดคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะแล้วแต่พื้นที่คือถ้าลงภาคกลางหรืออีสานก็จะสะท้อนเรื่องข้าวแล้วก็เรื่องของการพูดถึงนิรโทษกรรมที่ถามว่าเอาเป็นตัวแทนของพวกเราทำไมคุณถึงไม่ออกมาผลักดันสักทีแต่ว่าในความเข้าใจเองก็ต้องอธิบายว่าเสียงของสส
ครับ ครับ ครับ
มันจะต้องออกมาเป็นมติที่ค่อนข้างเอกฉันท์เหมือนกันก่อนที่จะมีการผลักดันอะไรออกไปนะคะในเรื่องของเหตุบ้านการเมืองเป็นตัวกำหนดเหมือนกันในทิศทางที่จะทำอะไรบางอย่างในวันนี้เองพี่หมูมองว่าควรแล้วหรือยังกับการกล้าในวาระที่3แล้วก็พรบแน่นอนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะในก้าวแรกแล้ว
ครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะฮะที่รัฐบาลก็ขอบคุณรัฐบาลนะที่
ค่ะ
ยืนหยัดยืนยันว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณพรรคเพื่อไทยขอบคุณท่านสสจริงๆที่กล้าหาญมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ท่านเลือกผู้แทนได้ถูกคนแล้วล่ะครับ
ค่ะสุดท้ายให้สสกุ้งให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับของคุณวรชัยหน่อยค่ะว่าในวันที่7จากการโหวตวาระที่1ไปจนถึงวาระที่3นั้นจะทำอย่างไร
ค่ะก็ กราบเรียนพี่น้องนะคะว่าวันที่ 7 ที่พรบนิรโทษกรรมจะเข้าเนี่ยค่ะรัฐบาลนะคะก็จะผลักดันให้ผ่านวาระแรกนี้ไปให้ได้ถึงจะมีการชุมนุมนอกสภาแต่ต้องขอเรียนวิงวอนพี่น้องเสื้อแดงค่ะไม่ต้องห่วงสสในสภาไม่ต้องมากันนะคะให้เขาชุมนุมข้างนอกชุมนุมไปนะคะถ้าเราไม่มีเหตุการณ์ปะทะยังไงรัฐบาลเราอยู่ได้นะคะถ้าเขาปิดเราอยู่ในสภาได้นะคะสสจะสามารถดูแลตัวเองได้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเสื้อแดงที่จะมีจิตใจคิดจะมาช่วยนะคะแต่ว่าให้พี่น้องให้กำลังใจอยู่ที่บ้านนะคะแล้วพรรคเพื่อไทยนะคะจะดันพรบนิรโทษวันที่ 7 เอาให้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ฟังแบบนี้ก็ถือว่าใจชื้นขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะอยู่ที่บ้านค่ะอยู่ในหลักของคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเป่านกหวีดวันนั้นแหละคือวันที่เราต้องออกมาอย่าทำทุกอย่างให้เข้าเกมของฝ่ายตรงข้ามวันนี้หมดเวลาของรายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยแล้วต้องขอบคุณสสกุ้งที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่หมูด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้พี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนสสกุ้งนะคะทัศนีบูรณุปกรณ์สสเชียงใหม่เขต1และดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ